เพราะฉะนั้นรีบกดเลยรีบกดเลย รีบกดเลย ไม่กดอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย อุ้ยรีบกด วันนี้น้องแอนไม่ได้ไปค่ะวันนี้น้องแอนลาน้องแอนมีถ่าย รายการ ตอนเช้าตรู่ตอน7 โมงร้องดึกน้องก็เลยเดี๋ยวน้องต้องตื่นแต่งหน้าประมาณตี 3ตี 4อ่ะ รีบกดเลยรีบกดเลยทุกคนเร็วๆ user ใหม่ user ใหม่ได้ 69.50 บาท เฮ้ยอะไรวะ มันเพิ่งเข้าเมื่อกี้เองเลยนะไอน่ะคูปองอะ จริงคูปองเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยอะ หนูพูดจริง ลูกค้าใหม่ได้69 บาท ลูกค้าใหม่ได้69 บาทคุณแม่ รีบกดเลยราคาปกติ139 บาทกระปุกละ139 บาททุกคน เป็น ST โสมค่ะใช้บำรุงผิวหน้าก่อนนอนทุกวันเป็นประจำทาก่อนนอนครับ ทาก่อนนอนครับใครมีปัญหารอยหลิว รอยหลิว ฝ้ากระรอยดำรอยแดงจากหลิวรีบกดไปเลยครับ รีบกดไปเลยครับทุกคนรีบกดไปเลยครับโอ้ย900ฮอตทุกคน900ฮอต เดี๋ยวเขียนแป๊บเดียวได้ แป๊บเดียว นาเนียละมือ
เหมือนกันไม่มีผิด
เหมือนหนูใช่ปะ ฝนบ้านหนูตกแล้ว โอ้ย แต่งหน้าแป๊บเดียว หน้านี่แป๊บเดียวจัดบอกเลย เฮาก็แค่เป็นคนสวยจึงถึงอึ่งความงามของฉัน หนูร้องได้เพลงเนี้ย
เนาะ
จริง ร้องได้ไง งง ผักไห่อยุธยา ไม่ใช่ ลองที่นวะ มีค่ะมีพี่ไฟไป ถึงเวลาลบคิ้วปุ๊บเอ้ยสีขาวหนูอยู่ในกล่องแต่งหน้า อุ้ย <laughs> ฉันอยากขยันให้ได้ครึ่งของยาเนตโอ้ยคุณพี่
ต้องเอาปะ ให้ทำแบบนี้ได้ไหม
เอาสิ
เหมือนกันปะ
ไหนดูเหมือน
เอาปะของเราเอาไปก่อนนะ
ได้ หล่อน
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยดูดิ <laughs> ทุกคนคิ้วหาย รีบกดรีบกด139 บาท เอทีโสมใช้บำรุงผิวหน้าก่อนนอน เฮ้ยคิ้วหายว่ะ เร็วเร็วเร็วทุกคน เร็วเร็วยืนยันมาให้ได้300อ ตอนนี้ <laughs> แน่ หุยตอนนี้ฮอตขึ้น989แล้ว ลูกค้าใหม่ยังมีส่วนลดให้อยู่นะ69 บาท ลูกค้าใหม่ได้กระปุกละ69 บาท รีบกดว้าย999ว้าย คุณแม่ ยายดูดิ ยายไปดูในนี่ดิในจออ่ะ หนูเหมือนนี่เลย อีพยุง อีพยุง ไข่ข้อ ไข่ค่าอะไรวะ
นี่ยา
ไข่ค่าริยา พยุง ไม่ได้ค่า
แล้วใครฆ่า
พยุง ไม่ได้ค่า พี่ฝ้ายดีๆ
ใครฆ่าอีกแล้ว
ไข่ค่าริยา อีพยุง ไม่ได้ค่า
แล้วใครฆ่า
รีบกดเลยจ้ะรีบกดเลย นั่นเนี่ยหลับแล้วมันรำคาญ เฮ้ยดูดิแต่งหน้ามึงพยุงจริงเนี่ย หนูแต่งแบบนี้ไปเลยเดี๋ยวหนูจะแต่งแบบแต่งหน้าไปเลยแล้วก็ลงก็โชว์ได้เลย แบะจะได้เราไม่ต้องไปแต่งหน้าอีก เข้าใจนาเนีย แน่ ยายลิฟที่อยู่ตรงนี้ไปไหนหมดอะครับ
ไหน มีถุงในอะไรก็ดูดูดิ
หนูว่าหนูมีลิฟต์อยู่แถวเนี้ย ที่มันเป็นถาดๆอะ อยู่ไหนฮึ ลิฟต์ที่เป็นถาดๆอะ พยุงไม่ได้ฆ่า แล้วใครฆ่า อีแพงแฮก
อีพังแพ้
รีบเลย เฮ้ย ลูกค้าใหม่ยังได้ไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ยคูปองอะ คูปอง
แถวแถวนั่นน่ะ ยายก็ไม่เห็น
อะไรแถวนี้ไม่มีอะไร
ยายก็ไม่เห็นนะ
ทุกคนเข้ามาดูเราแต่งหน้าใช่ไหม เฮ้ยมันเป็นถาดๆเลยนะ
นี่กระเป๋าสีฟ้าหนูไม่มี ฮะ
มันเป็นถาดๆเลยนะที่หนูนั่นไว้อะ ไม่ได้ไปไหนเลย ชิบะ เขียนคิ้วก่อนละกัน น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ รีบกดเลยจ้ารีบกดเลยทุกคนรีบกดเลย ตอนนี้ลูกค้าใหม่ยังได้กระปุกละ69 บาทอยู่นะ
เป็นถาดเป็นถาดที่แต่งหน้าเหรอ
ลิป ถาดลิป
ไม่เห็นหรอกไม่มีมีที่ใส่แต่ง
ไม่มีตลอด ไม่มีตลอด ไม่เป็นไรเอาไว้นี่แหละ
ไม่มีหรอกมันหาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
มาเราจะเขียนคิ้วละ ใช่ไหม
ไม่
ใช่ลิปไหม
มีมัน ที่แต่งหน้า
อ่ะรีบเลยจ้ะรีบเลยจ้ะ
เนี่ยไม่เอาเลยเนี่ยไปแต่งหนู ฮะ อืม
เหมือนของเล่นของบาร์บี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรีบเลยรีบเลยทุกคนรีบเลย รีบก่อน อะไรอะ ดูอะไรอะ คิ้วอะทุกคนมันต้องชัด เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว รีบกด ตอนนี้ลูกค้าใหม่ยังได้69 บาทอยู่ กระปุกหนึ่งอะใช้ได้นานนะเธอไม่ใช่เล่นๆ กระปุกหนึ่ง
เจตัง
เน่ กล่องไม่เท่ากันอีกแหละ อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยถ้าได้ทำบุญด้วยอะไรอ่ะ ได้55หรอ เร็วๆทุกคนรีบกดเร็ว ตอนนี้ ยูสใหม่ลูกค้าใหม่ได้ ไม่เท่ากันก็ช่างมัน ไม่เท่ากันก็ช่างมันเถอะ วิขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รีบเร็วรีบเร็วรีบกดราคาปกติ139 บาทตอนนี้ได้69 บาท เร็วๆค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาก่อน รีบเลยจ้ารีบเลยรีบเลยรีบกดเลยรีบกดเลย รีบกดเลยจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหาไม่เจอ ทุกคน หาไม่เจอ ใช่มันดัน มันดันมันดัน มันดันลูนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรีบเลยรีบเลยรีบกด <laughs> ดื้อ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  รอรีบกดเร็ว139 บาท ตอนนี้ยูสใหม่ได้ห้าอุ้ยได้55 บาท ยูสใหม่ได้55 บาทจริงเหรอ จริงนะ นะจ้ะ ใช่วาสนาปรับ <laughs> หนูดีๆ ใช่ <laughs> เอารีบกดใช่ ทำไมจำไม่ได้แล้วหรือ ทาก่อนนอนค่ะทาก่อนนอนค่ะพี่กุ้ง <laughs> หนูบอกใช้วาสนาเปล่า เออด่ะ <laughs> เมื่อวานวาสนาแบบไม่สวยวันนี้วาสนาแบบสวยเว้ย กูวาสนาผู้ใดเนาะ โอ้ย <laughs> ทูลกระหม่อม เร็วๆ รีบกด ทุกคนกดยืนยันออเดอร์ให้หน่อยครับกดยืนยันออเดอร์ให้หน่อยครับ เร็ววันนี้ขอยืนยันออเดอร์ สามทุ่มครึ่งแหละหนูลงไลฟ์แล้วก็แต่ง อันนี้แต่งหน้าไว้เลย แล้วก็ ทำไมอะมันไม่สวยตรงไหนวะหนูมันไม่ดีหรอ <laughs> รีบกดเร็วลูกกดเร็ว139 บาทใครมีคูปองตอนนี้ได้ราคา69 บาทหรือ55 บาทนะจ๊ะทุกคน ลด โอเค รีบเลยจ้ะรีบเลยจ้ะกดยืนยันให้หน่อยเร็วกดยืนยันให้หน่อย ยืนยันมายืนยันมาทุกคนยืนยันมา เวลาเหลืออีกเยอะ ไอเนี่ย ลิป จือ หนูเอาไว้ไหนวะ หนูเอาไว้ไหนวะลิปอะ
ในกระเป๋ามีไหมกระเป๋าในรถอะ
เยอะแยะเลยอะลิปอะตอนที่ไหนมา
กระเป๋าแต่งหน้าหนูอะเอามา
ใช่
สีฟ้าๆนะ
ฮะ
กระเป๋าสีฟ้า
ไม่ใช่พอเปิดประตูฝั่งนี้ไปอะหนู เปิดได้เลยเพราะว่าหนูเอาไออันชั้นบนอะมาไว้ข้างตรงนั้นแล้วเปิดหยิบได้เลย ยืนยันให้ด้วยนะทุกคนยืนยันให้ด้วยนะยืนยันให้ด้วยนะ หัวใจตรงแก้มเลยค่ะเดี๋ยวเอาลิปทาหัวใจตรงแก้ม รีบกดเลยนะจ๊ะ139 บาทแต่ว่ากดตอนนี้นะคะยังมีส่วนโลโอ้ยไม่ใช่ส่วนคูปอง จะพูดส่วนโลตลอด มีคูปองตอนนี้จะได้ราคา69 บาทหรือ55 บาทนะจ๊ะทุกคนรีบกด ค่ะ ยืนยันหน่อยยืนยันหน่อยยังมีคนที่ยังไม่ยืนยันนะคะมีคนที่ยังไม่ยืนยันนะขอร้องแหละยืนยันให้หน่อย เร็วเด้อเร็วเด้อ ใครได้ราคา55 บาทอะ ใครได้ราคา55 บาท ตัวนี้นะเป็นครีมบำรุงก่อนนอนนะคะ สิว รอยหลิว รอยดำรอยแดงจากหลิว แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทาตัวนี้บำรุงก่อนนอนทุกวันครับอุ้ยพี่อ้อมขอบคุณครับน่ารักมาก
เอาทั้งหมดเลยเอาไว้นี่นะ ไว้นี่
อันใหม่เลยเหรอ
เอาไว้ในนี้
คือแยกไปเลย
เลือก
ยาสยา อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ทัศนีขอบคุณนะคะรีวิวจากผู้ใช้จริงนะหนูบอกเลยว่าหนูอะใช้เวลากับครีมตัวเนี้ยว่าเอ้ยดีจริงไหมอะไรจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนกว่าหนูจะมาเปิดตะกร้าให้อะคือหนูใช้เวลามาก่อนแล้วนะหนูต้องทดลองกับหน้าตัวเองมาก่อนแล้วนะจริงๆหนูจะมีรอยตรงนี้ รอยตรงนี้แล้วก็รอยตรงนี้แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้ว บำรุงก่อนนอน นะจ๊ะทุกคน ไว้ทาบำรุงก่อนนอน 139 บาททุกคนรีบกดเลย ตอนนี้ได้69 บาทนะคะ ตอนนี้ได้69 บาทนะยืนยันมาหน่อยยืนยันมาหน่อยเด้อทุกคน เวลายังมีอยู่ เวลายังมีอยู่ ยืนยันมาหน่อยเด้อ ใครกดอย่าให้ไปค้างในตะกร้านะคะ เดี๋ยวราคาดีดเด้อ เดี๋ยวเราจะไปก่อนราคา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทาอะไรก็ไม่เท่ากันสักอย่าง โอโยโย โอโยโย อีสักตีสักโตสักโตสักโตสักตีสักโตสักโต อาฮาโย อาฮาโย รีบกดเร็ว อาฮาโย
น้องดูหนังฝรั่งเลยเหรอ
ชั้นละ29เฮ้ย รีบเลย รีบเลย รีบกดยืนยันให้หน่อยนะครับฮอตขึ้น แต่ว่าอยากให้คนกดยืนยันมาเยอะๆ อาโย เน่ อา อาโยโย
วอร์ม
อาโย
วอร์มเสียง ชื่อมันค่อนข้างรำคาญ
อ่ะรีบกดยืนยันมาหน่อยยืนยันมาหน่อยนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าโย ฮ่าฮ่าฮ่าโยอ่ะทุกคนรีบกดนะคะใช้ทาบำรุงผิวหน้าก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน นะทุกคน ใช้ทาเป็นประจำทุกวัน
นี่เสียงดังดังมันมองคนได้
เยอะ เฮ้ยพี่ฝ้ายมีน้ำมองเฟอร์ขวดเล็กหนูอยู่ในนั้นไป เอาไปด้วย ในระหว่างที่เราดูการแต่งหน้านะคะแบบ Fashion Week Fashion Week นะจ๊ะ รีบเลยรีบเลยทุกคนรีบกด อีก10นาที ให้เวลาอีก10นาทีรีบกดนะคะรีบกดยืนยันกันเข้ามาให้เวลาอีก10นาทีจะปิดตะกร้าแล้ว เวลาอีก10นาทีจะปิดตะกร้าแล้วนะคะ <laughs> ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีข้าวกินต่อให้เราเขียนอะไรไม่เท่ากัน เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว ได้ อ่ะทุกคนรีบกดไป10กรัมนะทุกคนใช้ทาผิวหน้าเป็นประจำทุกวันบำรุงผิวหน้าเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน ทุกวันอะไรล่ะนุ่นสติ ขายของสตินุ่นสติ
เหนือ นี่เราดู
อ่ะรีบค่ะรีบค่ะรีบกดเลยรีบกดเลยทุกคนรีบกดยืนยันได้เลยนะเวลาอีก10 นาทีนะเดี๋ยว สามทุ่ม 32 สามทุ่ม 32ลง
สองสามสอง
สามทุ่ม 32ลงนะทุกคน รีบกดยืนยันใครยังไม่ได้กดยืนยันคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะนุ่นเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะครับผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะรอยดำรอยแดงจากหลิว ฝ้ากระ นะคะเป็นฝ้าเป็นกระรอยดำรอยแดงจากหลิวนะทุกคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะใช้ทาก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน10 กรัมใช้ได้นานมากๆเกือบเดือนเลย139 บาทแต่ว่าตอนนี้มีคูปองได้กระปุกละ69 บาท รีบกดเลยนะคะรีบกดเลยทุกคนรีบกดเลย รีบกดเลย
เรียกทำตัวดีๆ เดี๋ยวมันจะไปใหญ่
ใช่เหรอ ไม่ใช่สิ30มันต้อง35สิ สามทุ่ม 35ปิดตะกร้านะคะลงไลฟ์ด้วยเลยเพราะว่าจะแต่งตัวแล้วก็เดินทาง นะจ้าทุกคนรีบเลยจ้ะ รีบเลยรีบเลยรีบกดเลย รีบกดเลย
ตัว ของเพื่อน ไปที่ใต้
ราคา139 บาททุกคนใช้ทาก่อนนอนนะใช้ทาก่อนนอนนะใช้ได้นานมากๆไม่ต้องทาเยอะ ซึมไวบำรุงหน้า
ไม่เอาออกมาจากรู้ว่า
10 กรัมครับ10 กรัมครับ10 กรัมครับร้องเพลงครับร้องเพลงตอน5 ทุ่มที่นวนคร รีบเลยเด้อรีบเลยเด้อโอ้
เอามาหมดเลยมีนึกดีกว่า
เสียงโลเน่ ถ้าใครเป็นยูสใหม่เป็นลูกค้าใหม่จะมีคูปองจะมี จะมีโค้ดให้นะคะแต่ว่าถ้าใครเป็น user ปกติ ก็จะได้ในราคา139 บาทปกติครับ รีบเลยรีบกดเร็วยืนยันหน่อย ยืนยันมาหน่อยเหอะยืนยันมาหน่อยเหอะตอนนี้ขออีก 4 นาทีอีก4 นาทีลงนะจ๊ะอีก4 นาทีลงนะ ใครทันก็ทันไม่ทันก็ ซอยบ่ได้นะ ใครที่ถามหาครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนอนนะคะ ตัวนี้เลย ST โสมนะ เป็นตัวโสมนะคะ ใช้บำรุงผิวหน้าก่อนนอนเป็นประจำทุกวันเด้อ รีบเลย รีบกด139 บาท10 กรัมกระปุก เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ นี่ เนื้อครีมจะเป็นสีแบบ